สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะฮะ แล้วก็เชียร์มันสะใจครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับ เป็น เรื่องแรกของสโมสรแมนยูเรา แล้วก็เชื่อมโยงไปที่เรื่องของภาพรวมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีนักเตะ 6 รายครับที่มีการเสนอรายชื่อลุ้นรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคม ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ หลังจากที่ทำผลงานในช่วงออกสตาร์ทได้อย่างน่าประทับใจ มีใครบ้างนะครับที่มีการเคาะ 6 รายชื่อออกมานะฮะ ก็จะมีในส่วนของมาร์กอส อลอนโซนะครับตามภาพนะ จะมีในส่วนของมาร์กอส อลอนโซจาก chelsea ลงเล่น 3 เกม ยิง 1 คลีนชีท2นะครับ ก็ดูตามภาพนะครับ อาจจะไม่เต็มแต่ว่าน่าจะเห็นรายชื่อกันอยู่นะครับ 2เนี่ยก็มีมิคาอิล อันโตนิโอนะครับของทางเวสต์แฮมลงเล่น 3 ยิง 4 แอสซิสต์3นะครับ แล้วก็มี ซาอิสเบลลามาของทางเวสต์แฮมนะครับลงเล่น 3 ยิง 2 แอสซิสต์2นะครับ มีอิลิกไดเออร์ของท็อตแนมสเปอร์ลงเล่น 3 คลีนชีท3นะครับ แล้วก็เดมารายเกของเอเวอร์ตันลงเล่น 3 ยิง 2 นะครับ ส่วนเมสันกรีนวูดของเราเลยครับจากสโมสรแมนยูลงเล่น 3 ยิง 3 ด้วยกันนะครับ นี่คือการที่มีรายชื่อ ให้มีการโหวตกัน 6 รายชื่อที่มีชื่อลุ้นรางวัลนักเตะหรือว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประมาณนี้มีเจ้าหนูเมสันกรีนวูดของเราด้วยครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่เปิดซีซั่นมานะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเราก็มาพูดถึงในเรื่องของกัปตันทีมของแมนยูกันหน่อยนะครับ มันก็เชื่อมโยงไปที่ในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับ โอเคมันมีคำถามมากมายนะครับ เกี่ยวกับตัวของโรนัลโดมาแล้วจะใส่เสื้อเบอร์อะไร แล้วก็จะเล่นตำแหน่งไหนนะฮะก็มีการคาดการณ์กันเต็มไปหมด แต่ว่ามันมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะมีโอกาสเป็นกัปตันทีมของแมนยูหรือเปล่า เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเป็นของแฮร์รี่แม็กไกวร์ ซึ่งในมุมมองของแกรี่เนวิลเนี่ยเขามองว่าอย่างไรกันบ้าง เนวิลเนี่ยมองว่าผมเนี่ยจะรู้สึกแปลกมากๆนะครับ ถ้าเกิดมีการถอดแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากการเป็นกัปตันทีมณปัจจุบัน ผมคิดว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยจะอยู่กับทีมในแบบระยะยาว ส่วนโรนัลโดเนี่ยจะมาช่วยทีมราวๆ2 ปีเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยผมเลยไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรื่องแบบนี้ก็คือเรื่องที่มีการเปลี่ยนกัปตันทีมแบบรวดเร็วแบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจมากๆนะครับ ถ้าเกิดมันมีการทำแบบนั้นจริงๆ ผมมองว่าความมุ่งมั่นแล้วก็ทักษะความเป็นผู้นำของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาจากการสวมปลอกแขนกัปตันทีม ซึ่งผมรู้ดีครับว่าเขาเนี่ยชอบมีเรื่องของเกียรติยศส่วนตัว แล้วก็ผมเนี่ยเชื่อว่าเขาคงจะชอบกับการที่ได้เป็นผู้นำในห้องแต่งตัว แต่ผมเชื่อว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับทีมเหมือนกัน แล้วก็การที่ไปริบตำแหน่งกัปตันทีมจากแฮร์รี่แม็กไกวร์มาเนี่ยมันก็ไม่ใช่การกระทำที่น่าจะถูกต้องสักเท่าไหร่ นี่คือมุมมองของเนวิลนะครับที่เขามองว่า กัปตันทีมเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ถึงแม้ว่า ในช่วงหลังเนี่ยโรนัลโดมักจะเป็นกัปตันทีม ในการย้ายทีมแต่ละครั้งก็ตามนะฮะหรือว่าในช่วงอยู่กับทีมในยุคปัจจุบันก็ตามนะครับแต่ว่าการมาแมนยูเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เขาเป็นผู้นำได้โดยที่ไม่ต้องมีปลอกแขนนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ แมนยูเนี่ยได้โรนัลโดมาแล้วแมนยูยังมีโอกาสลุ้นแชมป์ไหมนะครับซึ่งเนวิลก็วิเคราะห์กันต่อนะครับว่าเขายังเชื่อว่า สโมสรแมนยูเนี่ยยังไม่ถึงกับการที่ยืนระยะในเรื่องของการลุ้นแชมป์ในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับ เนวิลมองว่าแมนยูเนี่ยตอนนี้มีความแข็งแกร่งขึ้นมากก็จริงนะครับ คำถามที่เกิดขึ้นจากแฟนบอลหรือว่าแฟนบอลแมนยูส่วนตัวหรือแฟนบอล ทีมอื่นๆเกิดขึ้นมามากมายนะครับว่าขุมกำลังของแมนยูเนี่ยโอเคมันดีขึ้น มันดู น่ากลัวขึ้นแต่ว่ามันถึงกับการคว้าแชมป์ได้หรือยัง เนวิลมองว่าผมเนี่ยก็ยังไม่ทราบอะไรที่ชัดเจนนะแต่ก็คงคิดว่า ตอนเนี้ยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากนะครับ มันก็อาจจะมี 2-3 ทีมที่ดีกว่าแมนยู เพราะว่านี่คือลีกที่ต้องยอมรับครับว่าเป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ยิ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีอีกหลายๆทีมครับที่มีความแข็งแกร่ง ยกระดับขึ้นมาทั้งในเรื่องของการบริหารทีมผู้จัดการทีมทีมยอดเยี่ยม นักเตะยอดเยี่ยมนะครับมันก็เลยทำให้ เรื่องของการลุ้นแชมป์เนี่ยของแมนยูมันการันตีได้ยากมากๆไม่รู้ว่าแมนยูจะลุ้นแชมป์ได้ไหมแต่ว่าก็เชื่อว่ายากมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ไม่น่าจะทำได้ในช่วงซีซั่นใหม่และนี่คือมุมมองของเนวิลนะครับนะก็ ยังยากอยู่ในเรื่องของการคว้าแชมป์ครับถึงแม้ว่าจะคว้าโรนัลโดราฟาเอลวารานหรือเจดอนซานโชเข้ามาแล้วก็ตามนะครับและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยนะครับก็คือ ล่าสุดนะครับเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย ไปโดนใบเหลืองในเกมพบกับทางทีมชาติไอร์แลนด์นะครับในศึก เรื่องของทีมชาตินะครับที่โปรตุเกสเอาชนะไอร์แลนด์ได้ 2-1 นั่นแหละนะครับ ก็มาจากเหตุการณ์ที่เจ้าตัวเนี่ยไปถอดเสื้อดีใจนะครับหลังจากทำประตูได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นใบเหลืองที่ 2 ของโรนัลโดในรอบคัดเลือก ทำให้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะต้องติดโทษแบนในเกมต่อไปนะครับที่จะพบกับอาเซอร์ไบจานนะครับในวันอังคารที่ 7 กันยายนนี้นะฮะ ทางโปรตุเกสเนี่ยนะครับก็ได้มีการแถลงการยืนยันชัดเจนนะครับว่าโรนัลโดเนี่ย ก็จะได้มีการออกจากแคมป์ทีมชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งผลให้เขาเนี่ย จะได้มีการเดินทางมาร่วมซ้อมกับ ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดใหม่หรือต้นสังกัดเดิมนี่แหละ เร็วกว่ากำหนดนะครับที่วางกันเอาไว้นะฮะจริงๆก็อาจจะ เร็วไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า มันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เราน่าจะได้เห็นโรนัลโดเนี่ยเร็วขึ้นนะครับซึ่งแฟนผีก็น่าจะได้เห็นเรื่องของการลงซ้อมต่างๆแล้วนะครับแต่มันก็มีบางสื่อนะที่มีการให้ข้อมูลกันออกมาว่า สิ่งที่มีการเล่นข่าวกันออกมาเนี่ยโอเคโรนัลโดกำลังเดินทางมาที่เมืองแมนเชสเตอร์ก็จริง แต่ก็อาจจะต้องมีการกักตัวเพิ่มเติมด้วยราวๆ 4-5 วันนะครับแต่มันก็ไม่นานเกินรอหรอกนะครับเราก็น่าจะได้เห็นเร็วๆนี้แหละสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมแล้วก็คาดว่าน่าจะฟิตทัน ในระดับเป็นตัวเลือกได้ในเกมพบกับนิวคาสเซิลในวันที่ 11 กันยายนนี้ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคนี่คือเรื่องราวของโรนัลโดนะครับเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับ และอีกเรื่องครับที่มีการ confirm ผ่านเว็บไซต์สโมสรอย่างเป็นทางการนะครับก็คือเรื่องของเบอร์เสื้อ ที่หลายๆคนเนี่ยมีข้อสงสัยกันเต็มไปหมดนะครับเรื่องของเบอร์เสื้อว่าโรนัลโดจะใส่เบอร์อะไรนะครับซึ่งล่าสุดทางสโมสรเนี่ยได้มีการ confirm แล้วนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโด มีการยืนยันว่าจะสวมเสื้อหมายเลข 7 นะครับ โดยจะให้เอดินสันคาวานี่เจ้าของเบอร์ 7 ก่อนหน้านั้นเนี่ยหรือว่าที่ใส่อยู่เนี่ยจะมีการเปลี่ยนไปใส่หมายเลขเบอร์ 21 แทนที่เดนเนียลเจมส์ที่ ย้ายไปลีดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็มีการยืนยันเท่านี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเบอร์ 7 เนี่ยโอเคเราไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วเพราะว่าโรนัลโดเนี่ยใส่เบอร์ 7 มานานแล้วนะฮะแบบต่อเนื่องด้วย ในช่วงหลังมานี้นะครับนะแล้วก็ส่วนคาวานี่เนี่ยนะครับถามว่าเปลี่ยนแปลงไปใส่เบอร์ 21 เนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมจริงๆแล้วเอดินสันคาวานี่เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงไปใช้เบอร์ 21 ได้เพราะว่าเป็นเบอร์ประจำที่ใช้ในทีมชาติอุรุกวัยอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเบอร์เสื้ออยู่แล้วนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวตอนนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์เสื้อ ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับเรื่องของเบอร์เสื้อคริสเตียโนโรนัลโดตามนี้นะฮะก็ตอนนี้แน่นอนครับว่าแฟนผีก็น่าจะมีการสั่งจองเบอร์เสื้อเบอร์ 7 ที่เขียนว่าโรนัลโดในช่วงซีซั่นใหม่ เยอะแน่นอนนะครับนะโอเคตามนี้ครับเนี่ยเบอร์คาวานี่ก็ตามนี้นะเบอร์21นะครับส่วนโรนัลโดก็เบอร์7ตามเดิมนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันดีกว่านะครับว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับ ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เนวิลเนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ก็คือเรื่องของเจสซี่ลินการ์ดนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมลินการ์ดเนี่ยไม่ได้เลือกย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าลินการ์ดอยู่ต่อไปเนี่ยโอกาสมันก็ไม่ได้รับแบบต่อเนื่องนะฮะ ซึ่งเนวิลเขาก็พยายามอธิบายว่า ทำไมไม่ทำเหมือนกับเดนเนียลเจมส์ล่ะที่รู้ทั้งรู้ว่าการมาของโรนัลโดหรือว่าณปัจจุบันเนี่ยโอกาสมันน้อยก็เลยชิงเรื่องของการย้ายทีมไปก่อนไปลีดยูไนเต็ดแบบนั้นนะครับดีกว่าแบบมานั่งอยู่ข้างสนามนะครับแล้วก็เรื่องวัยของลินการ์ดนะครับมันก็เข้าวัย28 29แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ในวัยขนาดนี้มันต้องมีโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอได้แล้วนะครับไม่ใช่แบบว่ามานั่ง ซะส่วนใหญ่แล้วก็มีโอกาสลงเล่นน้อยมากๆเป็นตัวจริงก็น้อยอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ค่อยโอเคเนาะนะมันต้องคำนึงถึงเรื่องของอาชีพการค้าแข้งด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เนวิลเขาก็อธิบายมาว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกใจสำหรับเขาจริงๆนะครับนะเกี่ยวกับอนาคตของลินการ์ด ส่วนการมาของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมีการเปิดใจอย่างไรกันบ้างนะครับหลังจากที่ตำนานคนนี้กลับมาร่วมทีมอีกครั้งนะครับ ซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างแรกเนี่ยแล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆนะครับที่เราเนี่ยมี คนอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาสู่ทีมแล้วก็เขาเนี่ยได้กลับมาบ้านนะครับซึ่งเส้นทางอาชีพของเขาเนี่ยมันบ่งบอกทุกอย่างอยู่แล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยเขาคือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการแข่งขันรวมถึงสถิติการทำประตูของเขาเนี่ยมันก็ยอดเยี่ยมเป็นอย่างยิ่ง สำหรับนักเตะของเราเนี่ยโดยเฉพาะผู้เล่นแนวรุกที่จะได้มีการเฝ้าดูแล้วก็เรียนรู้ กับทางคริสเตียโนโรนัลโดเขาคือตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่างที่เราได้ทราบกัน ไม่ใช่เพียงแต่นักเตะแนวรุกเท่านั้นครับแต่สำหรับทุกคนในห้องแต่งตัวพวกเขาเนี่ยจะได้เรียนรู้อย่างมากทั้งในแล้วก็นอกสนาม และนี่คือช่วงเวลาที่แสนวิเศษจริงๆนะครับที่เราจะได้ร่วมงานกันกับทางคริสเตียโนโรนัลโดนะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มันเชื่อมโยงไปที่โรนัลโดครับ ก็มันมีข่าว gossip กันออกมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม็กซ์ อาเรกีครับเทรนเนอร์คนปัจจุบันของยูเว่เนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นะครับที่ทางสโมสรยูเว่เนี่ย ยอมปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดกลับไป Manchester United นะฮะจริงๆเนี่ยทางอาเรกีอยากให้โรนัลโดอยู่ต่อนะครับซึ่งตลอดช่วงซัมเมอร์เนี่ยบอร์ดบริหารของยูเว่เนี่ยยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่าโรนัลโดจะอยู่กับทีมต่อไปถึงแม้ว่าสัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วก็ตามนะครับแต่ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนรวดเร็วมากนะครับข่าวมันออกมาไม่กี่วันว่าโรนัลโดเนี่ยมีการยืนยันว่าต้องการย้ายแล้วก็ ยูเว่ก็อนุมัติทันที ซึ่งอาเรกีก็อาจจะยังไม่ได้แบบตั้งตัวแล้วก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างยิ่งว่าทำไมไม่บอกก่อนหน้านั้นนะครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็สัญญากันแล้ว แต่ว่าพอมันมาเป็นแบบนี้นะครับ มันก็นั่นแหละฮะสิ่งที่อาเรกีไม่พอใจมันก็เกิดขึ้นนะ ส่วนเรื่องราวของแองเคิลเดมาเรียครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็เป็นอดีตเบอร์ 7 ของแมนยูเรานะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าทุกคนก็ยังมีการแบบไปถล่มใส่เป็นประจำแหละสำหรับแองเคิลเดมาเรียนะครับก็อาจจะมีบางส่วนที่ยังชอบอยู่ บางส่วนก็อาจจะรู้สึกโมโหกับอดีตเบอร์ 7 คนนี้นะครับ ซึ่งเดมาเรียเนี่ยก็ได้มีการโดนคำถามนะครับเกี่ยวกับเบอร์ 7 ซึ่งมีส่วนสำคัญกับเขาไหมตอนสมัยที่เดมาเรียเนี่ยค้าแข่งกับแมนยูนะฮะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ครับว่า ผมเนี่ยก็ไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละเกี่ยวกับเรื่องของเบอร์ 7 ของสโมสรแมนยูครับ ตอนแรกเนี่ยพวกเขาก็พูดถึงมันเยอะมากครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นแค่เสื้อตัวหนึ่งเท่านั้นนะฮะนอกเหนือจากนี้ครับเดมาเรียก็ยังได้มีการโยงไปที่ความล้มเหลวนะครับ จุดชนวนความล้มเหลวของเจ้าตัวเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับเดมาเรียก็ให้สัมภาษณ์ว่าปัญหาของผมเนี่ยกับสโมสรแมนยูก็คือโค้ชครับซึ่งหลุยส์ฟานกาลเนี่ยถือว่าเป็นกุนซือที่ห่วยที่สุดในเส้นทางอาชีพของผมได้เลยนะครับซึ่งผมอาจจะยิงหรือแอสซิสต์ได้นะครับแต่ว่าวันต่อมาเนี่ยเขาก็จะให้ผมเนี่ยดูแต่จังหวะที่ตัวเองทำพลาดนะครับ เขาโยกตำแหน่งของผมไปมาในแต่ละวันนะฮะเขาไม่ชอบนักเตะที่รู้ดีไปกว่าเขาด้วยนะครับนี่คือข้อสำคัญเลยที่ดิมาเรียเนี่ย จี้ไปว่าเหตุผลสำคัญเรื่องของความล้มเหลวเนี่ยอยู่ที่กุนซือในยุคนั้นนะครับที่เขาร่วมงานด้วยส่วนเบอร์ 7 ก็เป็นแค่เบอร์เสื้อตัวหนึ่งเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆกันบ้างครับก็เป็นเรื่องราวของเมสันกรีนวูดแล้วก็เจสซี่ลินการ์ดนะครับสองผู้เล่นสัญชาติอังกฤษนะครับได้รับการโหวตจากแฟนบอลมากสุดสำหรับผู้เล่นสัญชาติอังกฤษที่พลาดการมีส่วนร่วมในบอลยูโรที่ผ่านมานะครับซึ่งการทำแบบสำรวจจากเบทแฟร์ครับบริษัทรับพนันแบบถูกกฎหมายในสหราชอาณาจักรเนี่ยก็ได้มีการตั้งโพสต์สอบถามแฟนบอลนะฮะว่า รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งแฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยได้มีการโหวตว่า เมสันกรีนวูดเนี่ยนะครับก็น่าจะมีรายชื่อติดไปด้วยนะครับแล้วก็มีเจสซี่ลินการ์ดมีการโหวตถึง 32% ด้วยกันรองลงมาเนี่ยนะครับก็จะมีพวกทางแพทริกแบมฟอร์ดนะครับกองหน้าของลีดส์ยูไนเต็ด 22% นะครับแล้วก็มีเจมส์เมเดอร์สันตัวรุกของเลสเตอร์แล้วก็มีอีเมลสมิธโลอีก 15% นะครับที่เป็นรายยิบรายย่อกันไปนะครับสำหรับแฟนบอลที่มีการโหวตเข้ามา ประเด็นสุดท้ายครับเกี่ยวข้องกับปอบ็อกบานะครับก็เป็นรายงานจากสกายปอร์ตนะครับได้มีการเปิดเผยนะครับว่าป็อกบาเนี่ยก็พร้อมที่จะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหากสโมสรเนี่ยสามารถทำตามข้อเรียกร้องของนักเตะได้หรือว่าของเจ้าตัวได้ ซึ่งตามรายงานเนี่ยนะครับป็อกบาเนี่ยได้มีการเรียกร้องสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูเนี่ยก็ ขอเป็นค่าแรงที่แพงที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ยังมีขอค่าเซ็นสัญญากินเปล่าอีกประมาณ 20 ล้านปอนด์ได้ นี่คือการเล่นข่าวกอสซิปกันออกมานะ รวมถึงสัญญาแบบระยะยาว 5 ปีนะครับ แล้วก็อยากให้แมนยูเนี่ยใส่ออปชั่นค่าฉีกสัญญาเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการย้ายทีมนั่นเองนะครับ ซึ่งมาเคาะดูแล้วเนี่ยมันเป็นข้อเรียกร้องที่มหาศาลมากๆ มันก็เลยทำให้แมนยูเนี่ยคิดหนักครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดแมนยูไม่ได้ตัดสินใจเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าป็อกบาก็พร้อมย้ายทันทีนะครับ ในเมื่อเข้าสู่ปีหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบฟรีเอเย่นแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งแต่กดดันแมนยูนะครับว่าแมนยูต้องรีบหาทางออกก็รอติดตามกันนะครับว่าบทสรุปจะออกมาเป็นอย่างไร โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ